สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับเราเปิดตั๋วรางวัลตั๋วฟรีกันเนาะก็เป็นรางวัลของ Treasure Map แล้วก็เป็นรางวัลของอ่า login ประจำวันนะครับ ก็ช่วงนี้มันแจกตั๋วเป็น ของกลุ่มหมวกฟางครับ ตั๋วนี้เลยก็เข้าเกมทุกวันแจกทุกวันเนาะสิบวันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะออกได้เฉพาะของกลุ่มหมวกฟางเนาะ ก็พวกหกดาวกลุ่มหมวกฟางทั้งหมดเลย มีโคตรเยอะเลยคือเพิ่งรู้ว่ากลุ่มนี้ตัวละครหกดาว เยอะขนาดนี้เนี่ย ซึ่งตัวละครนะครับที่ได้มาแล้วค่อนข้างจะคุ้มนะ ก็คือจะเป็นตัวแรกเลยเป็นชอปเปอร์สีเหลือง ของวันคริสต์มาสอันนี้ผมคิดว่าคุ้มที่สุดนะชอปเปอร์เหลืองของวันคริสต์มาสหรือจะเป็นชอปเปอร์สีม่วง ของ The Movie เนาะถือว่าคุ้มมากๆนะครับ อ่าอื่นๆเนาะก็จะเป็นจินเบนะครับคู่กับโรบินจังนี่ก็แจ่มมากของการล้าง buff หรือจะเป็นไนมิจังคู่กับอุซบนะครับนี่ก็แจ่มมากของการล้าง buff เหมือนกัน ส่วนของในโหมด พี วี พี ก็จะเป็นเจ้าโรบินจังคู่กับโคลาจังเนาะของทีมกระดาษจดนะครับทีมธงนะครับก็ได้อยู่นะ แนะนำเบื้องต้นประมาณประมาณนะครับที่ค่อนข้างจะดีๆนะชอปเปอร์เป็นจินเบโรบินเป็นอุซบนามิแล้วก็เป็นโรบินโคลาจังครับที่ค่อนข้างจะดูดีๆนะส่วนนอกนั้นเหรออืมก็ กลางๆเนาะนอกนั้นคือพอได้ใช้งานอุซบยาซบเนี่ยก็เอาไปเป็นตัวละคร buff ได้เนาะ ส่วนตัวละครล่างๆเนี่ยใช้งานน้อยครับตามกาลเวลานะส่วนห้าดาวของกลุ่มฟางก็มีประมาณนี้ครับโคตรเยอะเลยครับ มาโอ้โหเยอะมาก <laughs> มาครับมาเปิดตัวครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็แนะนำร้านของ Zombie Rush นะครับร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรนะครับหลากหลายเกมเนาะก็มีทั้งเกมของอ่า One Piece Bounty Rush นะครับ Bleach Brave Souls นะครับ Dragon Ball Legends Black Clover Solo Leveling นะครับแล้วก็เกมเรานะครับของเกม One Piece Treasure Cruise นะก็สามารถมาหาซื้อ ไอ ดี ดองเพชรกันได้เนาะราคาไม่แพงครับแถมมีแบบสุ่มนะครับสุ่มแบบสิบเพชรนะซึ่งผมเคยสุ่มได้นะครับสุ่มไม่ยากลองเข้ามาสุ่มเข้ามาซื้อกันได้ครับซึ่งลิงก์ร้านค้านะครับอยู่ใต้คลิปนะหรือคุณสามารถ search ใน Google พิมพ์คำว่า Zombie Rush ก็มีขึ้นด้วยเหมือนกันครับร้านของ Zombie Rush ครับ มาเปิดตัวครับก็มีอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดใบนะช่วงนี้ตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันเดาง่ายเหลือเกินนะครับของกาชาใหม่นะเพราะมันเป็นซีรีส์ของความทรงจำสิบปีเพราะงั้นเราก็เดาง่ายๆเลยก็ตอนนี้มีมาเป็น ลูฟี่โซโลซันจิอุซบชอปเปอร์แล้วใช่ไหมล่ะ ต่อไปก็อาจจะเป็นนามิจังเป็นจินเบเป็นแฟรงกี้เป็นโรบินจังตามมาง่ายๆเลยคือ ประมาณสองเดือนแหละสองเดือนกว่าเนาะกว่าจะอาตัวละครของพวกซีรีส์ความทรงจำสิบปีจะมากันครบมากันหมดเนาะ แล้วก็หลังจากซีรีส์นี้จบไปก็จะเป็นตัวละครใหม่ๆมาอันนี้คือเดายากแล้วว่าจะเป็นอะไรมานะครับ ส่วนกาชาของ Limited เนี่ยอ่าเดี๋ยวจะจบในอีก เจ็ดวันนะอีกอาทิตย์เดียวนะครับกาชาของฉลองสิบปีก็จะจบกันแล้วนะเพราะงั้นช่วงนี้ถ้าคุณจะเล่นใหม่หรือคุณจะรี ไอ ดี หรือคุณจะเปิดนั้นก็รีบเปิดรีบรีรีบหากันนะครับอีกแค่หนึ่งอาทิตย์นะครับกาชาของ Limited ก็จะจบลงไปแล้วนะก็ถ้าหากกาชาของ Limited สิบปีจบลงไปแล้วถ้าหากคุณต้องการจะหาตัวละคร Limited อีกก็ต้องไปรอเลยเป็นสิ้นปีนะจะกลับมาอีกครั้งคือช่วงของสิ้นปีปีใหม่นะครับของตัวละคร Limited นะสุดท้ายนะครับคุณเป็น ไอ ดี ใหม่ที่เพิ่งสมัครมานะทุกคนก็จะมีอากาชา Limited ให้แหละสามวันนะครับของ ไอ ดี ใหม่นะส่วน ไอ ดี ดองเพชรเนี่ยไม่มีนะ เพราะงั้นช่วงนี้ใครจะจับจ่ายซื้อของหา ไอ ดี ดองเพชรก็ร้านของซอมบี้รัฐเนาะแล้วก็ไปเปิดกาชากันนะครับ
お前らが困ったら
กาชาสิบปีอีกแค่เจ็ดวันก็จะจบลงไปแล้วนะ
俺たちを呼べ。
ส่วนผมเองนั้นของสิบปีนั้นผมยังไม่จบนะครับเพราะ S ยังไม่ได้ <laughs> ยังเปิดอยู่นะตอนนี้เปิดไปเท่าไหร่วะ สิบแปดแล้วมั้งสิบแปดรอบแล้วมั้งของกาชาของ S เนี่ยส่วนพวกอื่นๆนั้นก็หยุดแล้วเพราะได้มาแล้วเนาะนิกาแชง โรเจอร์ได้แล้วเหลือแค่เป็นไอ้เจ้า อ่า S ตัวเดียวเลยและก็ S เนี่ยก็ได้เป็นตัวละครที่ ได้ใช้งานดูบ่อยมากๆบ่อยกว่านิกะบ่อยกว่าแชงอีกนะครับ คือมันผิดคาดนะครับคาดเดาครั้งแรกที่เห็นตัวละครมาเนี่ยผมคิดว่า นิกะเนี่ย ได้ใช้งานแน่ๆอันดับหนึ่งเลยสุดท้ายไม่ใช่ฮะตัวละครที่ดูได้ใช้งานเยอะมากๆเลยช่วงนี้คือจะเป็น S อันดับหนึ่ง อันดับสองคือเป็นโรเจอร์ และก็เป็นแชงและเป็นนิกะ <laughs> นิกะแต่เป็นตัวละครที่รู้สึกว่าเป็นอันดับล่างสุดของการใช้งานนะปัจจุบันตอนนี้นะส่วนความเก่งกาจยังไงก็เก่งกาจเท่ากันหมดนะครับมันเก่งจริงแหละแต่แค่ว่าการใช้งานช่วงเนี้ย อีเวนต์มันรู้สึกว่ามันอวยเป็นไอ้เจ้า S อวยเป็นโรเจอร์ซะมากกว่านะครับมากกว่าเป็นอวยของแชงหรือนิกะนะ เพราะงั้นผมก็เลยตามหา S ต่อนะครับและแถม S เนี่ยก็เป็นตัวละครคีย์หลักด้วยของทีมสีเขียวใหม่ ก็อยากได้ <laughs> อยากได้อยากเล่นนะ ไม่รู้ว่าอีกแค่เจ็ดวันเนี่ยจะหาเพชรทันแล้วก็เปิดหาได้หรือเปล่านะครับถ้าหาหาไม่ได้ก็ต้องรอไปเลยช่วงของสิ้นปีนะรอกันยาวๆนะครับแต่ก่อนสิ้นปีช่วงของเดือนอ่า ประมาณพย ก็ พอคอคือสิบปี พอยอพฤศจิกายนน่ะมันคือ สิบจุดห้า ปีนะครับ เดี๋ยวก็จะมีช่วงของฉลองครบรอบ สิบจุดห้า ปีนะ ซึ่งช่วงนั้นน่ะจะไม่มี limited แต่จะมีเป็นฉลองใหม่มานะครับ ก็ถ้าหากเราดูเปรียบเทียบกับโรเจอร์นะตอนนี้ที่เป็นตัวละครฉลองเหมือนกัน ผมคาดว่าฉลองนับจากนี้ไปอ่ะจะเก่งขึ้นมากๆเลยนะ จะดูว้าวอ่ะ คืออ่าฉลองก่อนหน้านี้คือจะเป็นเจ้าลูฟี่อ่าสีแดงกับแชงค์สีเหลืองของฉลอง ซึ่งคู่นั้นมันใช้ในการลงด่านน่ะน้อยแต่เก่งในหมวดของ พี วี พี มากกว่า แต่ฉลองใหม่อย่างโรเจอร์เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ดูเก่งขึ้นกว่าฉลองสองตัวนั้น เลยคิดว่านับจากนี้สเกลของ skill ค่าพลังของฉลองเนี่ยมันก็จะเก่งกาจขึ้นเนาะแล้วก็รอลุ้นกันนะครับว่าช่วงของเดือนพย สิบจุดห้า ปีเนาะว่าอะไรจะมานะครับ เดาไม่ออก <laughs> บอกตรงฉลองอ่ะเดาไม่ออก เพราะบางทีลุงมันจะเล่นตัวละครแปลกๆ อย่างเช่นอาปีก่อนก็เป็นลูฟี่เด็ก เอส กลุ่มอะไรอย่างเงี้ย คือใครจะไปคิดว่าลูฟี่เด็กจะมาวะ ใช่ไหมล่ะ <laughs> มันเลยเป็นตัวละครที่เดาไม่ออกครับฉลองอ่า limited เนี่ยเราพอคาดหวังได้ว่าจะเป็นอะไรใช่ไหมล่ะ แต่ไอ้ฉลองเนี่ยคาดหวังไม่ได้เลย เอาจริง limited ก็คาดหวังไม่ได้หรอก คิดว่า limited สิบปีเนี่ยจะเป็นรุจิสุดท้ายรุจิเป็นหกดาวบวก โอเค ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะมันคือตัวฟรีเนาะรุจิของอาพลังตื่นเนาะเป็นหกดาวบวกตัวฟรีดีอยู่ ถือว่าฉลองสิบปีรอบนี้ ผมค่อนข้างจะรู้สึกดีนะ ในการจงการแจกในอาอีเวนต์ใหม่ๆ อย่างโคอง co-op เนี่ยถึงจะเล่นแล้วหัวร้อนก็ตามนะ แต่มันก็ถือว่าโอเครู้รู้สึกโอเคมากๆกับการฉลองสิบปีครับ แล้วก็ตัวละครใหม่ก็เก่งสมคำอ่าสมกับการรอคอยเนาะสิบปีมาก ต่อไปคือเป็นตั๋วหกดาวนะครับหกดาวเนี่ยผมเห็นหลายคนและเขาเปิดทั้งในกลุ่มคนไทยทั้งในแชทที่ส่งมาโชว์ผม ทั้งในของฝรั่งใน Twitter X อ่ะเขาเปิดได้ตัวเนี่ย เปิดได้แบบเยอะมากๆตัวเนี่ย ไม่รู้ว่าเปิดกันยังไง เนี่ยรอผู้หญิง คือเปิดออกกันโคตรเยอะ เพราะงั้นวันนี้ครับผมหวังหารอผู้หญิงด้วย ผมอยากจะเป็นหนึ่งในนั้นที่มีเหมือนกัน <laughs> ก็ตัวละครที่อยากได้มีแต่ใหม่ๆแล้ว เพราะเก่าๆผมได้ครบหมดแล้วเนาะ ก็จะเป็นโบอาสีเหลืองใหม่ตัวนี้นะครับ แล้วเป็นรอผู้หญิงแล้วเป็นคิดรอนะครับ ส่วนอาโซโลซันจิอาสองตัวนี้รู้สึกว่าจะยังไม่มีมาในตัวนะ ก็ต้องรอเดือนหน้าแหละสองตัวนี้ถึงจะมีใส่มานะครับ ล่าสุดคือจะเป็นรอผู้หญิงกับคิด แล้วก็คิลเลอร์นะครับ มา รอผู้หญิงครับ อยากจะเป็นหนึ่งในคนที่ดวงดีที่ได้รอผู้หญิงมา มาจัดมาตัวใหม่รอผู้หญิง มาแล้วมา คูซาน คูซานสีฟ้าเก่ากึกกึก มา รอผู้หญิงหรือเป็นโบอาสีเหลืองใหม่ภาพแนวตั้งก็ได้นะ ตัวนั้น skill ดีนะ มาไม่ไม่ อะไรวะ
たとえ白ひげとの
คือผมเห็นคูซันมาก่อนนะ
全面戦争になろうともだ。
ก่อนเซงโงคุด้านหน้าอีกอะ เอาเป็นเซงโงคุใหม่นะครับ แต่ความกากก็เท่าเดิมนั่นแหละ จะใหม่จะเก่า skill แม่งเหมือนเดิมเลย ตัวใหม่ มา ขอตัวใหม่สักตัวหนึ่งรอผู้หญิงหรือเป็นคิดคิลเลอร์ก็ได้มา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 ไม่ อุซบนามิจะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นตั๋วของอ่ากลุ่มหมวกฟางนะ เพราะงั้นก็จะมีแค่กลุ่มหมวกฟางนะ อันเนี้ยตั๋วของ Treasure Map แล้ว มา ใหม่ๆ อันนี้ได้ลุ้นแล้วมา ใหม่ๆหรอผู้หญิง มา อันนี้ปัจจุบันอันนี้มันตั๋ว
この感じ、
Treasure Map ไม่ใช่เหรอ
まさか親父。
ยังจะออกกลุ่มหมวกฟางอีกเหรอ
ようやく俺。
อีกสองใบครับ รอผู้หญิง ผู้หญิง โบอาก็ได้โบอาเหลืองใหม่ภาพแนวตั้ง โอ้โหเก่าคือ
船を。
แป๊บนึงนะ ผมว่าผมเปิดตั๋วของกลุ่มฟางหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมมันออก <laughs> อย่างงี้วะเนี่ย ออกโซโลออกอุซบ สุดท้ายครับ ใบสุดท้ายครับมาเดือนนี้นะ ขอตัวใหม่สักตัวนะจากตัวฟรีเดี๋ยวมาตุ้ยมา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 โมเลียเฮโรนาก็ได้ ชูก้ามิงโก้คู่ใหม่ก็ได้
観念しろ。
ซาซากิซาซากิเนี่ยแม่งมาโคตรเยอะเลยครับ โชว์ให้ดูแป๊บหนึ่งนะ เปิดกาชาก็มา เปิดตั๋วก็มา ดูดิ ซาซากิ เต็มไปหมดเลย โอเคครับ การเปิดตั๋วฟรีที่ไม่ได้อะไรเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดตามเพื่อเป็นใจให้ผมด้วยครับ อีกแล้วสวัสดีครับ